ของคนที่ถูกดำเนินคดีความทางการเมืองกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราขอเชิญคนแรกเลยนะครับ ก็คือคุณคีนะครับ ผมเชิญเลยครับผม ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมชื่อคีนะครับ ผมเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองครับ ผมโดนทั้งหมด 3 คดีครับ 2 คดีเป็นพรกฉุกเฉินครับ และอีก1คดีเป็นการต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ครับ ถึงแม้คดีผมจะไม่ใช่คดีที่ใหญ่อะไรมาก แต่ก็สร้างผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของผมอย่างมากครับ มันกระทบต่อการเรียนผมครับ ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ครับ ผมลงเรียนในวันจันทร์ครับ ผมเรียนตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่มครับ ผมเรียนทั้งหมด 3 วิชาในวันนั้นครับ แล้วมันก็ประจวบเหมาะพอดีครับที่ ศาลนัดผมในวันจันทร์ ทำให้ผมต้องขาดเรียนในวันจันทร์บ่อยมากๆครับ และผลสุดท้าย ผมก็เรียนจบช้าไป1 ปีครับ เพราะว่าผมเรียนวิชานี้ไม่ผ่านครับ ในตอนที่ผมไปฝึกงานครับ ผมต้องฝึกงานในระหว่างที่เรียนครับ ซึ่งศาลก็นัดให้ผม ไปขึ้นศาลเป็นระยะเวลา 2 อาทิตย์ครับ ทำให้ผมต้องลาฝึกงานเพื่อไปขึ้นศาลครับ แต่โชคดีครับที่ พี่ที่ดูแลฝึกงานผมเขาเข้าใจผมครับ และยอมให้ผมลาฝึกงานเพื่อไปขึ้นศาลครับ แต่ถ้าผมโชคไม่ดีล่ะครับ ตอนนี้ผมก็อาจจะยังเรียนไม่จบครับ และในทุกๆวันที่ผมต้องไปขึ้นศาลครับ ผมต้องเดินทางจากธรรมศาสตร์รังสิตเพื่อไปขึ้นศาลที่สาทรครับศาลอาญากรุงเทพใต้ครับ ผมเสียค่าเดินทาง 1 วันไม่ต่ำกว่า 150 บาทต่อวันครับ เมื่อผมไปถึงศาลแล้ว ผมก็ต้องอยู่ในศาลตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น แล้วกว่าผมจะกลับถึงที่พัก มันก็มืดก็ค่ำแล้วครับ การที่ผมไปขึ้นศาลมันทำให้ผมต้องแบกรับความกดดัน แล้วก็ความเหนื่อยล้าด้วยครับ และนอกจากจะกระทบต่อตัวผมเองแล้ว มันก็ลามไปถึงครอบครัวผมด้วยครับ ในวันที่ผมถูกจับและถูกดำเนินคดี กลายเป็น บุคคลที่ต้องโทษ คดีทางการเมืองครับ ผมกลายเป็นข่าวครับ และข่าวก็ถูกแพร่สะพัดไปในจังหวัดที่ผมเกิดครับ และสุดท้ายผมก็กลายเป็นบุคคลเฝ้าระวัง ในจังหวัดของตัวเองในบ้านเกิดของตัวเองครับ ผมถูกตำรวจตามถึงบ้านครับ ตำรวจเข้ามาถามยายผมว่า ผมอยู่ที่ไหน ผมทำอะไรอยู่ ผมจะกลับบ้านเมื่อไหร่ บ้านหลังนี้อยู่กันกี่คน ผมมีพี่น้องกี่คน ถามในทุกสิ่งที่เขาอยากจะรู้ครับ ถามในทุกสิ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัวของผมครับ แล้วการทำแบบนี้มันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับครอบครัวของผม แล้วก็คนในละแวกบ้านผมด้วยครับ นี่เป็นเรื่องราวของผมครับ ผมอยากให้เข้าใจครับว่าผู้ที่ถูกดำเนินคดีเนี่ย ต้องแบกรับภาระไว้บ้าง แต่เรื่องของผมก็ยังไม่เท่ากับคนอื่นๆที่ถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา 112 ครับ คดีของผม ผมถูกศาลพิพากษาจำคุกเป็นเวลา 4 เดือน 20 วัน ในขณะที่คดี 112 ถูกจำคุกไม่ต่ำกว่า 1 ปี บางคนติดคุกตั้งแต่อายุยังน้อยครับ บางคนอาจจะต้องจำคุกตลอดชีวิตครับ ผมมีเพื่อนครับที่เรียนอยู่ที่เดียวกันครับ เขาโดนหลายสิบคดีครับ แล้วเขาก็ยังต้องเรียนเหมือนผม ใน1อาทิตย์เขาก็ต้องไปเรียน แล้วเขาก็ต้องไปขึ้นศาลเป็นเวลาอย่างน้อยเนี่ย3 วันต่อสัปดาห์ครับ ต้องขาดเรียนไปขึ้นศาลบ่อยๆ เช่นเดียวกับผมครับ บางคนเนี่ยครับก็ได้ทุนไปเรียนต่อในต่างประเทศ แต่ก็ต้องเสียโอกาสนั้นไป เพราะว่าศาลห้ามเดินทางออกนอกประเทศครับ บางคนต้องอยู่ในบ้าน 24 ชั่วโมง ไม่สามารถก้าวขาออกจากบ้านได้ เพราะว่าศาลห้ามให้เขาออกจากบ้านครับ ศาลให้อยู่ในบ้าน 24 ชั่วโมง เมื่อเขาก้าวขาออกจากบ้าน กำไล EM ที่ข้อเท้า มันก็จะดัง ทำให้เขาไม่สามารถไปไหนได้ครับ และอย่าว่าแต่จะก้าวขาออกจากบ้านเลยครับ คนบางคนเนี่ย แม้แต่จะออกไปพบปะเพื่อนฝูง พบปะครอบครัว กินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง ทำในสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งอยากจะทำ แต่เขาไม่สามารถทำได้ครับ รู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เขายังอยู่ในคุกครับ เขาไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต นี่คือเรื่องราวของผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองครับ พวกเราเพียงแค่อยากเห็นประเทศไทยก้าวไปข้างหน้า พวกเราอยากเห็นสังคมที่น่าอยู่ พวกเราอยากเห็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่สุดท้ายพวกเราก็กลายเป็นผู้ต้องหาทางการเมืองครับ ทุกวันนี้ ผมมีเพื่อนอยู่มากมายครับ แต่นับวัน ก็ค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆครับไม่ใช่เพราะว่าเพื่อนไม่คบนะครับแต่เป็นเพราะว่า เพื่อนของผมต้องเข้าคุก ต้องลี้ภัย เขาไม่มีโอกาสที่จะ มีความสุขเมื่อ ให้เขาได้อยู่ในประเทศแห่งนี้ครับ สุดท้ายนะครับ ผมหวังว่า ผมมีความหวังว่าพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนจะผ่านครับ ผมหวังว่าเพื่อนของผม จะไม่ต้องเดินเข้าคุกผมหวังว่าเพื่อนของผม จะไม่ต้องลี้ภัย ผมหวังว่าพวกเขาจะได้กลับบ้านและผมหวังว่าจะไม่มีใคร ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้อีกครับขอบคุณครับ